เดี๋ยวนี้นะฮะเรามาเจาะลึกกันนะครับ อะไรคือ สาม เหตุผลนะที่ทำให้ Pajero Sport GT-Plus นะครับ สองพันยี่สิบสาม ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ขายดีที่สุดในของ Pajero Sport นะครับอันดับแรกเลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะราคาเริ่มต้นของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับวันนี้เรามาเจาะลึกสเปคกันเลยดีกว่าครับจากด้านหน้านะครับเครื่องยนต์ของ Pajero Sport นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Plus รุ่น Premium ล้านสามล้านห้านะครับจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันหมดนะครับก็คือเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะครับ Mild Clean Diesel นะครับฝาสูบนี่นะครับเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยด้วย หมายความว่าไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นล้านสามนะครับล้านห้าล้านหกนะครับคุณได้เครื่อง box set เดียวกัน มันช่วยอะไรครับ ช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับในการตัดสินใจในการใช้งานของรถนะฮะเพราะว่าสเปคของรถเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันคือระบบเดียวกันนะครับและฝาสูบอลูมิเนียมอลลอยเนี่ยก็ช่วยเวลาเราเดินทางไกลนะฮะมันเป็นอลูมิเนียมเนะมันระบายความร้อนได้ดีนะครับเวลาเดินทางไกล นอกจากกระจังหน้าที่ระบายความร้อนเวลารถวิ่งรับลมแล้วนะฮะตัวเครื่องยนต์นะฮะก็ยังระบายความร้อนได้ดีขึ้น มันทำให้นะครับในการประหยัดน้ำมันเนี่ยทำให้ Pajero Sport นะฮะรุ่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทำให้การประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับอ่ะนี่ครับคือหนึ่งเหตุผลนะฮะคือเครื่องยนต์นะฮะเราเป็นเครื่องยนต์เดียวกันหมดทุกสเปคเนอะ Plus Premium นะครับ Elite เนอะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะในด้านหน้านะครับก็หน้าตาจะละม้ายคล้ายคลึงกันหมดเลยนะครับเพราะว่าวันนี้รุ่น Plus นะครับ สองพันยี่สิบสาม ปกติแล้วนะฮะด้านหน้าตรงโลโก้นะฮะจะไม่มีเรดาร์ช่วยชะลอการเบรกวันนี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับเราติดตั้งเรดาร์ช่วยชะลอการเบรกเพิ่มเข้ามาพร้อมกับระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันนะครับบางทีใครถามว่าระบบช่วยชะลอการเบรกมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับคุณไปดูคลิปนี้ได้ครับ
อุ้ย เหี้ยเอ้ย
ข้างหลัง ชนไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ย
ชนเหรอ
ข้างหลังไอ้ชนกันเอาผ่ากับอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเบรกเองเมื่อกี้ เขาไม่ได้เบรกนะ
เฮียข้างหลังไม่ชนเราใช่ไหม
และคลิปนี้ครับคือการทำงานของระบบช่วยชะลอการเบรกนะครับที่สามารถช่วยชะลอนะฮะแจ้งเตือนนะครับให้คุณลูกค้านะครับได้ทราบก่อนที่จะชนรถคันข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง safety ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น Plus สองพันยี่สิบสาม นะครับทำให้รุ่นนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกตัวเลือกแรกเลยนะฮะที่ลูกค้าเอามาเป็น choice ในการตัดสินใจเลือกนะครับอ่ะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับรุ่น Plus นะครับอาจจะเป็นเหมือนรุ่นเริ่มต้นของ Pajero Sport ก็จริงนะแต่อย่าบอกก่อนเลยว่าไฟหน้านะฮะไฟด้านล่างนะครับปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นรถค่ายอื่นนะครับเราจะมีการแยกรุ่นโดยมีการปรับไฟหน้านะไม่ว่าจะเป็นฮาโลเจนโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์ซีนอนแต่บอกก่อนว่าไฟหน้าของรุ่น Plus เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะฮะด้านล่างทั้ง สาม ดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวนะครับและไฟส่องสว่างขณะเลี้ยว อยากจะบอกว่าโคมไฟชุดด้านบนและชุดด้านล่าง เราใช้เป็นสเปคเดียวกันหมด ไม่ว่าคุณจะซื้อ Plus Premium Edition ขับเคลื่อนสองล้อ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคุณได้สเปคด้านหน้าเหมือนกันเลย มันทำให้ลูกค้ามองว่าบางทีเราจ่ายแค่ล้านสามก็เหมาะกับการใช้งานของเราแล้ว ตัวนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าเลยนะฮะที่ลูกค้าตัดสินใจเลือกอ่ะเราได้ไป สอง โจทย์แล้วนะและการตกแต่งด้านหน้านะครับบางทีเราอาจจะดูไม่ออกนะฮะว่าวันนี้เราติดตั้งโลโก้ทำกระจังหน้าพ่นสีดำคิ้วด้านหน้าพ่นสีดำพร้อมติดตั้งชุดแต่งเนี้ยมันคือรุ่นอะไร ถ้าผมไม่บอกรุ่น Plus วิธีการสังเกตง่ายมาก เราสามารถสังเกตได้จากโคมไฟด้านหน้า ถ้าเป็นรุ่น Plus หรือพรีเมียมโคมไฟด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ถ้าเป็น Elite จะเป็นสีดำสีเดียวกับกระจังหน้าครับ อันนี้คือวิธีการแยกรุ่นเนาะ ตัวนี้เราสามารถดูได้เลยนะฮะ หมายความว่าตรงส่วนนี้ด้านหน้าเราตกแต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเพื่อเพิ่มมิติในตัวรถ ไม่ใช่ว่าออกรุ่น Plus แล้วไม่สามารถตกแต่งอะไรได้เลย วันนี้เราตกแต่งให้ฟรีไม่ว่าเป็นโลโก้แท้กระจังหน้าคิ้วด้านหน้านะฮะทำการพ่นสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าพร้อมรับประกันต่อเนื่องได้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับว่าเราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าและรุ่น Plus มันมีโดดเด่นอะไรเข้ามาอีกนะครับ ด้านข้างตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับแทบจะไม่มีคำว่าเป็นรุ่น Plus หลงเหลืออยู่แล้วนะครับเหตุผลนะฮะเพราะว่าวันนี้เราทำการพ่นสีครึ่งคันเก็บงานโครเมียมนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับเพราะความว่าพ่นสีครึ่งคันคืออะไรคือตั้งแต่หลังคาราวหลังคาเสา เอ นะฮะปกติแล้วเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะฮะหูกระจกขอบกระจกมือเปิดนะฮะปกติแล้วเป็นสีโครเมียมนะฮะวันนี้เราทำการขัดและพ่นใหม่ให้ทั้งหมดให้เป็นสีดำเงาย้ำอีกทีหนึ่งว่าตรงนี้เป็นงานขัดและพ่นสีโดยตรงจากโชว์รูมของ Best นะฮะใช้ศูนย์สีนะฮะและตู้อบสีที่ได้มาตรฐานนะครับทำการพ่นและรับประกันต่อเนื่องให้เลย ใครชอบงานตกแต่งอยากตกแต่งสวยๆไม่อยากสวยอย่างเดียวอยากทีเดียวจบนะฮะอยากได้งานคุณภาพนะครับแนะนำว่าเป็นงานพ่นสีแบบนี้นะฮะเราสามารถพ่นได้ทุกจุดของตัวรถเลยนะฮะด้านข้างจะไม่มีความเป็น Plus เหลืองเหลืออยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราทำการตกแต่งใหม่หมดเลยนะฮะอ่ะที่เพิ่มเข้ามาก็คืองานพ่นสีที่เราตกแต่งให้กันสาดติดตั้งให้นะครับมือกันรอยแบบสีดำตรงนี้เราติดตั้งให้นะครับและที่โดดเด่นก็คือคิ้วล้อกลับข้างตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นชุดแต่งชุดเดียวกับด้านหน้า รวมชุดแต่งนะครับจะมีด้านหน้าคิ้วล้อนะฮะกับข้างและสเกิร์ตด้านหลัง แต่วันนี้วันนี้ที่โดดเด่นที่สุดเลยของพระเอกของวันนี้เลยคือตัวนี้ครับล้อแม็กครับตัวนี้นะฮะเป็นล้อแม็กลายใหม่ลายยอดฮิตของเราของปีนี้แหละปกติเราจะเห็นลายมาเวลใช่ไหมวันนี้เราอยู่กับล้อแม็กลาย Oasis นะฮะยางติดตั้งเป็นยาง all terrain แบบดีสติลูกค้าเห็นคลิปเก่าๆของ Best แน่นอนนะฮะเพราะว่าคลิปนี้เราเคยติดตั้งไปแล้วนะฮะในรุ่น Pajero Sport Elite ขับเคลื่อนสี่ล้อ วันนี้เราสามารถเอาล้อตัวนี้นะฮะมาติดตั้งในรุ่น Plus ได้เช่นเดียวกัน มันหมายความว่าอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่น Plus ที่ทำให้ขายดีคือ มันสามารถนะฮะตกแต่งได้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เราจะไม่มีแยกจำกัดนะครับว่าอาของชิ้นนี้มันอยู่ในรุ่น Elite นะฮะมันไม่สามารถแตกต่างในรุ่น Plus ได้นะฮะคันนี้นะฮะเลยติดตั้งเหมือนในคลิปขับเคลื่อนสี่ล้อเลย เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ สิบ นะครับลาย Oasis โอบรัดด้วยยาง Decenti นะครับเป็นยางแบบ all terrain ด้วยนะฮะลูกค้าเลือกเป็นยางแบบ all terrain ข้อดีของมันก็คือว่าสามารถวิ่งได้ทั้งถนนที่เรียบนะฮะแล้วก็ขรุขระนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง สอง รูปแบบเลยนะครับอ่ะแล้วก็จุดเด่นด้านข้างของรุ่น Plus ที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อไม่มีอะไรยากเลยครับหนึ่งเลยด้วยความมันเป็นรุ่น Plus นะบางคนคิดว่ามันคือรุ่นเริ่มต้นนะฮะกุญแจเป็นกุญแจแบบเออไขหรือเปล่านะฮะเป็นรีโมทแบบปกติหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเรายังให้เป็นกุญแจอัจฉริยะเหมือนเดิมนะครับนี่นะฮะนี่คือตัวกุญแจนะฮะกุญแจอัจฉริยะก็คือเราสามารถกดปุ๊บหูกระจกจะพับนะฮะหูกระจกพับแบบนี้มันหมายความว่ารถเราได้ทำการล็อกรถได้รอแล้ว โดยที่เราไม่ต้องเอากุญแจออกจากตัวได้นะเวลาเรามาถึงรถนะฮะเราก็กดตัวนี้หูกระจกกางนะครับว่ารถได้ทำได้ทำการปลดล็อกได้แล้ว สามารถเปิดประตูได้เลย นี่ครับคือความสามารถของกุญแจอัจฉริยะนะฮะและเป็นระบบปุ่มกดสตาร์ทด้วยนะฮะเราไม่ได้ถอดออปชั่นอำนวยความสะดวกออกเลยนะฮะในรุ่น Plus นะฮะมันหมายความว่าออปชั่นอำนวยความสะดวกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Plus Premium Elite นะครับคุณจ่ายล้านสามล้านห้าล้านหกนะฮะคุณได้ออปชั่นเดียวกันเลย รวมไปถึงนะฮะระบบช่วงล่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อนะฮะโช้คนะฮะสปริงนะครับแล้วก็ระบบการสะเทือนนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะฮะในรุ่น Plus Premium Elite ขับสอง Elite ขับสี่ย้ำอีกทีนึงว่าเราใช้ชุดเซ็ตระบบเดียวกัน ยกเว้นวันนี้ล้อที่เป็นล้อแต่งเพิ่ม ปกติแล้วล้อจะเป็นล้อขนาดขอบ สิบแปด อยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะจะเป็นล้อสเปคเดียวกันหมดนะครับต่างกันแค่สีเท่านั้นเอง ระบบช่วงล่างเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็น pot ของเบรกนะฮะระยะในการเบรกนะครับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะฮะไม่ใช่ว่ารุ่น Plus เราถอดดิสเบรกเหลือ สอง ล้อ แค่คู่หน้าด้านหลังเป็นดำไม่ใช่นะฮะเราเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย มันทำให้ถ้าใครต้องการใช้งานความคุ้มค่านะฮะมองหาความคุ้มค่าแบบว่าเอ้ยฉันต้องการใช้งานประมาณนี้ เราไม่ได้ใช้รถที่มันมีระบบความปลอดภัยครบครันเหมือนพรีเมียมหรือ Elite มาก่อน และเรากลัวว่าเอ้ยใช้ไปแล้วเรามีความกังวลในการใช้ไม่เป็นลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นรุ่น Plus นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย เราไปดูแนวทางการตกแต่งด้านหลังกันต่อนะฮะและจุดเด่นของรุ่น Plus กันต่อดีกว่านะครับว่าจุดเด่นของรุ่น Plus มีอะไรอีกนะครับ จุดเด่นของรุ่น Plus นะครับมันไม่หมดแค่ด้านหน้านะที่เราพูดถึงเครื่องยนต์นะฮะระบบไฟใช่ไหมครับระบบความ safety ด้านหน้านะครับด้านข้างเมื่อกี้เราพูดถึงนะฮะระบบช่วงล่างระบบเบรกนะฮะว่าเป็นชุดเดียวกันระบบของล้อนะฮะด้านหลังเช่นกันนะฮะตัวนี้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Bird Eye View นะฮะแล้วก็กล้องมุมมองอับทั้งฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งขวานะฮะตัวนี้มีให้เหมือนกันทุกรุ่นนะฮะก็หมายความว่าคุณซื้อไปรุ่นนี้จะถูกถอดกล้องออกไหมยืนยันนะฮะรุ่นนี้มีกล้องให้เหมือนเดิมนะครับกล้องรอบคันเหมือนตัวพรีเมียมเหมือนตัว Elite เลย และเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับเพิ่มเติมมาอีก สี่ จุด แต่ถ้าเป็นพรีเมียมกับ Elite Edition จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ อันนี้คือข้อแตกต่างแล้วแต่ว่าด้วยระบบความปลอดภัยที่มาให้นะฮะก็ยังเพียงพอกับการใช้งานของลูกค้า และฝาท้ายไฟฟ้าเราไม่ได้ถอดออกนะครับฝาท้ายไฟฟ้าในรุ่น Plus ยังคงมีให้เหมือนเดิม พร้อมกับระบบจอกลางสื่อ Entertainment นะฮะและรุ่นนี้นะฮะภายในเราอาจจะคิดว่าใครที่ไม่เคยดูรถมาก่อนนะว่า Pajero Sport รุ่น Plus เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยเบาะหนังหรือเปล่า ยืนยันอีกทีนะครับว่ารุ่น Plus รุ่นของเรายังคงเป็นเบาะหนัง แต่ว่าเป็นเบาะหนังสีดำเท่านั้นเอง ถ้าเป็นพรีเมียมกับ Elite จะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน แต่เป็นเบาะหนังกันความร้อน สีน้ำตาลนะฮะจะต่างกันแค่สีกับกันความร้อนได้ไม่ได้เนาะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับการพับเบาะนะฮะไม่ว่าจะเป็น Plus Premium Elite สเปคเดียวกันมาตรฐานเดียวกันคือสามารถพับได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะพับ ห้า ที่นั่ง สอง ที่นั่ง หก ที่นั่งนะครับ สี่ ที่นั่งสามารถทำได้หมดเลยนะครับนี่นะครับนี่ก็คือจุดเด่นนะฮะด้านหลังที่ว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อเพราะว่าโดยรวมแล้วนะฮะออปชั่นมันแทบจะไม่ต่างกับตัวท็อปเลยทำให้ลูกค้ามีความชั่งใจว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราเอาเป็นตัว Plus เริ่มต้นสำหรับเราก่อนไหมรุ่นนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี และที่ขาดไม่ได้นะฮะก็คือแนวทางการตกแต่งที่ไม่เหมือนที่ไหนนะฮะนี่เราทำการพ่นสีสปอยเลอร์นะฮะข้อไฟท้ายข้อมือเปิดนะฮะและก็ชุดแต่ง Sport Rider M ปกติแล้วรุ่น Plus ด้านหลังหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ insert นะฮะภาพด้านหลังนะฮะก่อนที่จะตกแต่งให้ดูนะฮะว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะฮะนี่ฮะแต่ก่อนหน้าตามันเป็นแบบนี้นะฮะและวันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่เลยครับทำการตกแต่งจัดหนักจัดเต็มให้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ถ้าเป็นงานชุดแต่งนะครับงานเราทำแถมฟรีให้กับคุณลูกค้าเลยแต่ถ้าคุณต้องการติดตั้งล้อแม็กนะครับเราสามารถทำเพิ่มและจ่ายเงินเพิ่มเพื่อติดตั้งล้อแม็กได้นะครับคุณสามารถเลือกลายเลือกความชอบได้เลยนะครับว่าอยากได้ล้อสเปคไหนยางขนาดไหนนะฮะเราสามารถตกแต่งก่อนรับรถได้เลยนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะสิ่งที่เรายังมอบให้กับคุณลูกค้านะครับไม่แค่ชุดแต่งเท่านั้นนะฮะเรายังรับประกันนะครับว่าของแต่งขนาดนี้พ่นสีขนาดนี้ครบครบขนาดนี้เอารถเก่ารถ test drive หรือเปล่าคันนี้เป็นรถเก่ารถ test drive หรือเปล่ารถค้างปีมาหลอกขายหรือเปล่ายืนยันอีกครั้งนึงฮะว่าเราไม่ได้เอารถเก่ารถ test drive รถค้างปีมาหลอกขายนะรถที่เรานำมาส่งมอบเป็นรถใหม่นะครับเบิกตรงจากโชว์รูมเลยไม่ต้องห่วงนะว่าใช้ไป สอง ปี สาม ปีแล้วมารู้ตัวอีกทีนึงว่าตกเป็นข่าวว่าโดนรถ test drive มาหลอกขายนะครับรับประกันต่อเนื่องให้เลย และลูกค้านะครับยังได้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีของเหลวอีก ห้า ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกไส้กรองนะฮะคุณสามารถเข้าศูนย์ไหนก็ได้ใกล้บ้านนะครับทั่วประเทศเลย ห้า ปีนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์เลยประหยัดไปประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเบสแถมให้นะครับเผื่อใครจะไปรับรถนะครับแล้วกลัวได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะวันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ
วิธีการดู Plus สองพันยี่สิบสาม เช็คยังไงไม่ให้โดนหลอกนะครับ
เดี๋ยววันนี้พาไปดูวิธีเช็คกันไปดูกันครับ
วิธีแรกเราเปิดประตูมาเลยครับถ้าเป็นรุ่น สองพันยี่สิบสาม นะครับภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะฮะแยกไม่ได้เนาะเราต้องมาดูปุ่มตรงนี้ครับใต้ปุ่มกดปุ่มซ้ายนะฮะจะมีปุ่มสามปุ่มปุ่มแรกคือปุ่มป้องกันการลื่นไถลนะครับปุ่มที่สองนะครับเป็นปุ่มตัดเสียงเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับและปุ่มที่สามนะครับเป็นระบบช่วยชะลอการเบรกนะครับระบบนี้จะถูกติดตั้งในปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นถ้าคุณไปรับรถแล้วคุณเจอแค่สองปุ่มนะฮะมันหมายความว่ารถคันนั้นคือปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ อันนี้ยังดูง่าย มีวิธีหนึ่งที่แถมให้นะครับ เมื่อกี้บอกว่ามี สอง วิธีนะ เราต้องไปดูที่โลโก้ด้านหน้า แต่อันนี้จะสังเกตยากนิดนึง เหตุผลเพราะว่าคุณลูกค้าอาจจะไม่เคยเห็นโลโก้ตัวเก่ามาก่อน เลยอาจจะแยกไม่ได้นะฮะ เราไปดูกัน เดี๋ยวพาไปดู ตัวนี้นะฮะคือโลโก้นะฮะตัวแบบใหม่นะครับปกติแล้วโลโก้ตัวนี้มันจะไม่เป็นเรดาร์ด้านในนะครับจะเป็นนูนๆขึ้นมา ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าไอตัวสีเงยๆนะครับมันจะอยู่ด้านในของเจ้าตัวสีดำอีกทีหนึ่งนะครับมันคือระบบเรดาร์ที่ทำงานอยู่ด้านในนะครับมีเฉพาะในรุ่น Plus สองพันยี่สิบสาม นะครับ Premium Elite เป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าคุณซื้อ Plus สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่โลโก้ไอสีเงินนูนเนี่ยไอเงินเงินอย่างเงี้ยมันนูนออกมาข้างนอกนะฮะเป็นลอยๆเนาะไม่ใช่เป็นเรดาร์แบบนี้นะฮะเรียบร้อยนะฮะอันนั้นคือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอันนี้เอาเป็น trick มาฝากกันนะครับไปก่อนนะครับ bye.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.